สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Rider ทรัคไทยแลนด์ ช่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ขับรถเนาะนะครับผม วันนี้ก็ อ่า บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ผมมาจ่ายตลาดนะ นะครับผมผมก็มาจ่ายตลาด <laughs> นะครับ ไม่ว่านทำงานผมก็มาจ่ายตลาดนะครับ ก็มาจ่ายตลาดแทน ช่วงนี้ไม่ได้ทำงานเลย เนื่องจากไอ้ร่างกายไม่ค่อยสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ คือกล้ามเนื้อไอ้ตรงแขนของผมเนี่ย อ่ากล้ามเนื้อมันอักเสบนะครับ ก็เลย เออ เขาเรียกอะไร ก็เลยต้องพักนะครับ ช่วงเอ่อ ระยะเวลาในการ เอ่อต้องพักนะครับ ระยะเวลาการในการพักฟื้น แล้วก็บวกการแพ้อากาศของผมนะครับ มันก็เลยทำให้ไปใหญ่เลยนะครับ ก็แวะมาตลาดนะครับผม นี่รถเครนเนี่ยซ่อมรถเครนนะ รถเครนนะครับ นี่ซ่อมรถเครนนะ กาโตะกาโตะ <laughs> จริงๆก็เรียกกาโต้ เราเรียกกาโตะ หรือเรียกยังไงก็ไม่รู้นะว่ารถเครนก็ไม่เคยขับเลยจริงๆ ก็ ก็ไป กรอกน้ำ ซึ่งที่บ้านไม่มีประปาหลวงนะ ที่บ้านไม่มีประปาหลวงก็เลยต้อง ขับรถมากรอกน้ำที่เอ่อตู้สาธารณะนะ <laughs> นะครับเขาเรียกอะไร ตู้กดน้ำชุมชนใช่ไหม อ่านะประมาณนั้นนะ นะครับผม ก็ทาง เละเทะเลยเส้นนี้ นะครับ ไปเร็วไม่ได้นะทุกคน นี่ อันนี้ผมก็ชิดขวาเลยนะเพราะว่าผมต้องกรอกตรงนี้นะครับ ตู้ชุมชนนะทุกคน แอบก่อน แอบมากไม่ได้นี่นะ <laughs> เดี๋ยวเปิดประตูไม่ได้ทุกคน โอเค เดี๋ยวกรอกน้ำกันก่อนครับผม เดี๋ยวนะ ซื้อหวยมาก็ไม่ถูกรางวัลนะทุกคน <laughs> ใช้แต่เหรียญบาทหยอดนะทุกคน ก็กรอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคน ไอ้ถังเล็กๆ <laughs> คือกรอก ได้ทีละสองถังนะสองถังใหญ่เพราะว่าถังผมไม่มีนะถังเก่าๆมันเป็น เอ่อตะไคร่น้ำหมดแล้วนะก็เลยทิ้งไปเยอะเลยนะครับเหลืออยู่ สองถังเล็กกับ อีกสองถังใหญ่นะครับผมก็ เลยต้องมากรอกบ่อยขึ้นนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมต้องถอยยาวนะทุกคน ผมไม่ได้เอาตัวยึด ขากล้องกับไอตัวคอนโซลรถมานะ อาจจะ ลื่นถลายบ้างนะครับต้องกราบขออภัยนะครับผม ดึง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  ก็มันมันใกล้สามแยกพอดีก็เลยต้องถอย มันไปกลับข้างหน้ามันไกลนะทุกคน ไม่ได้ไกลหรอกมันแคบ โอเค นี่นะครับมันเป็นสามแยกตรงโค้งพอดีเลย เมื่อกี้เราถอยมาจากตรงนี้ กลับมานี่นะครับ กลับมาทางเดิมนะครับผมทางโลกพระจันทร์ <laughs> ซ้ายมือนี่เป็นคลองนะครับผม เออ ตรงนี้มันเป็นทางคอสะพานนะทุกคน เอา อืมแท็กซี่ลงมาก่อน ตรงนี้มันเป็นคอสะพานแล้วมันมองยากด้วยนะทุกคน มันก็ต้องมองไอ้เลน เนี่ยฝั่งเนี้ย แล้วก็ต้องมองฝั่งนี้ด้วย มาติดไฟแดง ตรงนี้เป็นแยกเคหะนะครับผมก็ผมก็ขับรถพ่วงผ่านตรงนี้ทุกวันนะครับ อันตรายครับเส้นนี้แยกเนี้ยต้องคอยดูดีๆนะครับ ขับรถกันไม่มีเบานะครับทุกคน <laughs> ทางรถเล็กและรถใหญ่นะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่ารถใหญ่ก็ ขับรถกัน แรงเหมือนกันนะครับ ไฟเขียวแล้วก็ ต้องดูอีกแป๊บหนึ่งอ่ะออกไปเลยไม่ได้หรอก มันมีพวกผ่าไฟแดงเยอะ เส้นนี้มัน มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะใกล้เป็นเฟสโรงงานซะส่วนใหญ่นะครับมันก็เลยรถเป็นพวกรถส่งสินค้าเนี่ยเยอะมากนะทุกคน นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเขตชุมชนนะครับ ตู้ทึบเยอะมากเลยรถตู้ส่งสินค้านะครับ อืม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  แล้วก็เลี้ยวซ้าย มุ่งหน้าไปห้วยพลู นะครับ เส้นนี้ก็มุ่งหน้าไปที่ ห้วยพลูได้นะครับไปออกดอนตูมนะครับผมแล้วก็เป็น เส้นที่รถบรรทุกดินผ่านเยอะมากนะทุกคน ก็ ช่วงนี้น้อยน้อยลงนะที่ไม่เห็นนะปกติช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ที่ไม่เห็นไม่ใช่อะไรนะฝนตกทุกวันนะครับทุกคน ก็ ใครมีข้อสงสัยก็เหมือนเดิมนะครับสอบถามเข้าไม่ได้เหมือนเดิมจะให้ผมเปลี่ยนแนวไปทางไหนนะครับถ้ายังไงก็รบกวนชี้แนะด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุก ทุกๆการติดตามและคอมเมนต์ทุกท่านด้วยนะครับผม อ่าขอบคุณจริงๆนะครับอยู่กันมาตั้งเอ่อสี่พัน สี่พันห้ากว่ากว่าซับแล้วนะครับผม ก็ ถ้ายังไงก็ ถ้ารักกันนะครับก็อยู่ด้วยกันยาวๆไปเลยแล้วกันนะครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม และก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์นะครับถ้ายังเอ่อ อยาก อยู่ด้วยกันยาวๆก็ถ้าใครผ่านมาก็จะถ้ากดติดตามก็จะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปละ